สวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ วันนี้เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะคะ เราจะมาทำ pick a card ในหัวข้อ โอ้โหเนี่ย คือโค้ดแบบย้ายไปย้ายมานะคะ หมอย้ายไปย้ายมาจนมันร่วงจนแบบ เนี่ยนะคะ พังเลย กำลังจะบอกว่าเราจะมาทำ pick a card ในหัวข้อที่ว่า เขารู้สึกยังไงเมื่อได้คุยกับคุณ เขารู้สึกยังไงเมื่อได้คุยกับคุณนะคะ อันนี้เป็นหัวข้อที่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เองนะคะไปะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะคะ ห่างหายไปนะสักหลายวันหน่อยเนาะไม่รู้ ไม่ค่อยสบายค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะ หมอไม่ค่อยสบาย แล้วก็งานในส่วนอื่นนะคะหนักค่อนข้างหนัก งาน take care ดูแล นี่แหละครอบครัวนะคะ ก็จะมีสามกองให้คุณเลือกเหมือนเดิมเนาะ จะเป็นอะไรบ้างนะคะ นี่คือ deck ที่หนึ่งนะคะ Girl Tarot เอ้ย Golden Girl นะคะโทษที อันนี้ deck ที่หนึ่งนะ อันนี้ deck ที่สองลืมให้ดู นี่ deck ที่สองนะคะ นึกถึงใครคนนั้นนะคะ แล้วก็ทำสมาธินะคะ อันนี้ deck ที่สามสองหนึ่งนะคะ ให้เวลา2นาที นานไหม2วินาทีพอ โอเคนะคะป่ะหวังว่าทุกคนคงเรียบร้อยกันแล้ว เรามาดูกล่องที่หนึ่งกันเลยนะ วันนี้ครึ้มๆฝนจะตกนะคะ ก็ขับรถขับราไปทำธุระที่ไหนก็ระมัดระวังนะคะ ขับขี่ปลอดภัยทุกคนนะ แล้วก็รักษาสุขภาพนะคะ ตอนนี้แย่ๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ ความเครียดก็เยอะนะคะ พยายามหาวิธีนะคะ ให้คุณเครียดตัวคุณเครียดน้อยลงเนาะ มันจะส่งผลต่อร่างกายนะคะ เพราะหมอก็เป็นอยู่เหมือนกัน ยิ่งเครียดมากๆ ยิ่งผลที่ออกมาตามร่างกายชัดเจนมากนะคะ อย่างน้อยหนึ่งละเราจะกินอะไรไม่ค่อยอร่อยใช่ไหมเราก็ทำให้น้ำหนักตัวเราลดลงนะคะสองนอนไม่หลับนะคะ เพราะความเครียดสามนะคะ ไม่ค่อยอยากทำอะไรอ่อนเพลีย แล้วก็ไม่มีความสดใส energy มันจะไม่สดใสนะ มันจะขุ่นมัวนะคะ แล้วมันก็ส่งผลให้ร่างกายของเราอ่อนแอไปด้วย โดยไม่รู้ตัวนะคะเรามาลองมาดูกันว่า คนที่คุณถามถึงนึกถึงนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำว่า เขารู้สึกยังไงเมื่อได้คุยกับคุณ ทุกสถานะมาดูได้นะ ทุกเพศนะคะ ทุกเพศ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ต้องซีเรียส เขารู้สึกยังไงเมื่อได้คุยกับคุณ ว้าย ทำไมเขารู้สึกเจ็บ <laughs> โอ้ย สามดาบขึ้นมา เขารู้สึกเจ็บ ทำไมอ่ะ ต้องขอขยายเพิ่มนะ เขาคุยกับคุณแล้วทำไมเขารู้สึกเจ็บ หรือคนที่คุณคุยด้วยคือคนที่ทำให้คุณเจ็บ โอ้ยอะ Eight of Pentacles อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมมีไพ่เหรียญขึ้นมา Nine of Swords โอเค อ่าฮะ เดี๋ยว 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 โอ้ ว้าว เป็นไปได้ว่าคุณดิวกับคนที่อาจจะเคยผิดหวังเสียใจหรือว่าไม่ไว้ใจเรื่องความรักมาก่อนนะคะ แล้วเขาเหรอ พอเขาได้คุยกับคุณเนี่ย ความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปเลย เขามีความคิดที่ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะขยันนะ ค่อนข้างที่จะมีไฟในตัวเองอะนะ เป็นคนที่ชอบทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา จากที่เขาอาจจะเคยมองคุณว่าอาจจะเป็นคนที่เขาอาจจะรู้เรื่องราวพล็อตเรื่องของคุณ สตอรี่ของคุณมาคร่าวๆว่าคุณอาจจะเคย อันนี้อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะ ที่เขารู้สึกว่าพอเขาได้คุยกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณอะมีความเจ็บปวดอยู่ลึกๆในใจ แต่เขาไม่รู้ว่าเรื่องอะไร อาจจะเป็นไปได้ว่าโอเค ที่เขารู้คร่าวๆตามหน้าไพ่นะคะ ตามหน้าไพ่เขารู้ว่าคุณเนี่ยอาจจะเคยผ่านการผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักมาก่อนนะ อาจจะถูกคนรักหักหลังอะไรเงี้ยนะ อกหักมานะคะ เสียใจทำให้เจ็บปวดมา เสร็จแล้วเนี่ยเขามองว่าพอเขาได้คุยกับคุณเนี่ยเขาเหมือนกับมีแรงกระตุ้นในการทำงานก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่ฝั่งคุณ เขารู้สึกว่าเขาอยากหาเงินเยอะๆ เขาอยากขยัน เขาอยากทำเงินเพื่อแบบ ได้มาดูแลคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แล้วก็เขามองว่าพอเขาได้คุยกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรม คุณเป็นคนที่มีการให้ คือคุณไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าคอยที่จะให้ใครมาเติมเต็มคุณอย่างเดียว คุณมักจะเป็นฝ่ายที่ให้เขากลับด้วยเสมอ เขามีความรู้สึกแบบนี้นะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ใจเย็นด้วยนะคะ เพราะไพ่ Nine of Swords กลับหัว ไพ่ Nine of Swords เนี่ยปกติแล้วจะเป็นไพ่ของการอารมณ์ร้อนเนาะ ใจร้อนวู่วามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไป โค้ชกลัวว่าไฟล์จะเต็มนะ โค้ชต้องรีบอัดนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนจิตใจดีด้วยนะคะ ลึกๆเนี่ย Nine of Cup นะ เป็นคนใจดี เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนอบอุ่น แล้วเขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากเลย คุณอาจจะมีปัญหามากมายนะ ในระหว่างที่คุยกับเขา หรือตอนที่ได้พบเจอเขาอะไรเงี้ย หรือดีลกันเนี่ย คือเขารู้สึกได้เลยว่า คุณมีอะไรบางอย่างที่ยังอยู่ในใจ ที่ยังบอกเขาไม่หมดนะ เพราะแล้วเขารู้ด้วยว่ามันเป็นเรื่องที่หนักสำหรับคุณ คุณอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขา แล้วก็ไม่อยากจะเอา อาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวของคุณนะ ที่ไม่อยากจะเอาเรื่องที่ทุกข์ใจของตัวเองไปเป็นปัญหาให้คนอื่นต้องหนักใจ เพราะคุณรู้โดยธรรมชาติของมนุษย์เลยว่าคุณอาจจะเข้าใจคนมากขึ้น คุณอาจจะเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นมากขึ้นนะ คุณอาจจะเป็นคนที่รู้จักคนอะเรียนรู้คนมาเยอะอะไรเงี้ย แล้วคุณจะรู้ว่าคนเรามีเรื่องของแต่ละคนทุกคน มีปัญหาของแต่ละคน เพราะฉะนั้นคุณไม่ควรจะเป็นหนึ่งในคนที่เอาปัญหานั้นไปเพิ่มให้เขาอะไรเงี้ย เป็น energy ที่เขามอง เขารู้สึกดีนะ เขารู้สึกดีนะคะ เขามองว่าคุณแบบอดทนมากนะคะFour of Pentacles เขามองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ตระหนี่ ไม่งก ไม่ เป็นคนที่ตรงกันข้ามอะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ขี้หึงขี้หวง ไม่ตามเขา ไม่จิก ปล่อย คือเขาบอกอะไร เขาบอกว่าเขาจะทำอะไร ทำอะไรอะไรเงี้ย คุณก็จะปล่อยให้เขาทำ สมมติว่าเขาอาจจะคุยกับคุณสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะปลีกตัวไป เขาขอไปทำนู่นทำนี่อะไรของเขา ธุระปะปังหรือการใช้ชีวิตของเขา คุณก็จะไม่ถามไม่จี้ว่าจะไปไหนกลับเมื่อไหร่อะไรยังไง คุณจะไม่ยุ่ง คุณถือว่าคือคล้ายๆคุณให้เกียรติเขาอะโดยที่คุณไม่รู้ตัว อาจจะเป็นธรรมชาติของคุณหรือนิสัยของคุณก็ได้ที่เป็นคนแบบนี้ แล้วเวลาเขาคุยด้วยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่า เขาไม่ต้องกังวลนะ คุณมีความเป็นผู้ใหญ่สูง ไม่ว่าคุณที่มาเลือกกองที่หนึ่งคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม คุณมีความคิดการวางตัวเป็นผู้ใหญ่มากในสายตาเขานะคะ แล้วก็เข้มแข็งมากอดทนมาก เขาอาจจะมาว่าเขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าคุณมีปัญหาด้านการเงิน Knight of Wands เห็นไหมเขานับถือ ความกล้าพูด กล้าพูดของคุณกล้าแสดงออก แม้คุณจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่าคุณไม่ใช่ดารา คุณไม่ใช่คนที่หน้าตาดี คุณไม่ได้คนเป็นคนที่แบบเซเลบไฮโซ หรือว่าเป็นคนที่สังคมจะต้องรู้จักหรืออะไร คุณอาจจะเป็นแค่คนตัวเล็กๆ คนหนึ่ง แต่คุณกล้าที่จะคิดหรือกล้าที่จะพูดแสดงออกซึ่งความคิดเห็นต่างๆกับเขาเวลา